สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมช่องมุกตาพาเพลินนะครับผม รอบเย็นเนาะนะครับ
คุณพ่อให้ดูนะคุณพ่อให้ดูนะ
ครับ
มีแรงด้วย
ตอนนี้เนาะนะครับผมเราช่องมุกตาพาเพลินนะฮะผม ออยเอ๋มุกตาดีๆก็ตอนนี้ออยเอ๋มารดน้ำต้นไม้นะครับผม FC นะครับ แล้วก็ สำหรับไฟไล่ยุงเราก็ติดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
กับปอย
โอ้ย ซอนจะแบก
แบดบอยเห็นละแบดบอยเออคือร้องเพลงมันเนี่ย
อันนี้เป็นด้านข้างนะครับผมด้านข้างของบ้านสีฟ้าเนาะนะครับผมเราก็ใช้เป็นต้นไทรเกาหลีนะครับผม FC นะครับ ต้นไทรเกาหลีเนาะนะครับผมทำเป็นรั้วนะครับผม
พี่แมนพี่แมนพี่มาจะสอบล่ำ
อ๋อพี่หนูนาไลฟ์สดป่ะ อ๋อสวัสดีครับสวัสดี FC นะครับ
รู้จักแต่
ตอนเช้า
ค่ะ
เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆเนาะนะครับสำหรับ ด้านหน้า บ้านหลังเขียวนะครับผมเราก็ใช้เป็นไทรเกาหลีเหมือนกันแต่เราปลูกลงพื้นเนาะนะครับอันนี้จะใช้แบบฟอร์มใหญ่นิดนึงนะครับผม ฟอร์มที่มันสูงนิดนึงนะครับผม FC นะครับเพื่อ อะไรใช่ไหมนะครับผมมันกันสาดฝนได้ด้วยนะครับผม FC นะครับอันนี้ก็คือประโยชน์ของต้นไทรเกาหลีเนาะนะครับ นะครับผม อันนี้ก็เป็นไฟไล่ยุงนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับผมระบบน้ำเราก็ จะมี2ระบบนะครับผม2ระบบ เป็นของโซลาร์เซลล์กับไฟฟ้าเนาะนะครับเผื่อ ทางด้านไฟฟ้าขัดข้องนะครับผม FC นะครับ เราก็จะใช้แบบ โซลาร์เซลล์ด้วยเนาะ นะครับ อันนี้เป็นโซนด้านหลังนะครับผม โซนด้านหลังจะมีที่นั่งนะครับผม FC นะครับ ที่นั่งเล่นเนาะนะครับเดี๋ยวเรา จะจัดให้สวยกว่านี้นะครับตอนนี้ เราจะใช้เป็นไม้เลื้อยนะครับผม FC นะครับใช้เป็นไม้เลื้อยนะครับ ให้มันเลื้อยขึ้นซุ้มเนาะมันจะได้สวย นะครับ ก็นั่งเล่น นะครับผมตอนช่วงเย็นนะครับเนี่ย นะครับเดี๋ยวฉากหลังเดี๋ยวเราค่อย ปรึกษากันอีกรอบนึงเนาะ นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีห้องน้ำเป็นห้องน้ำจะมีห้องอาบน้ำนะครับผมแล้วก็เป็นห้องส้วม นะครับ กำลัง ดำเนินการอยู่นะครับผม FC เนาะ
ทำไมคะ
เดี๋ยวเปิดไฟบ้านหลังเขียวก่อนจะได้สวยๆ นะครับ แมน สำหรับบ้านสีฟ้าเราก็ติดไฟได้อยู่แต่บ้านหลังสีชมพูยังมันไม่พอนะครับผม <laughs> นะครับมันไม่ครบกันเนาะ นะครับตอนนี้ติดไปหลังเขียวหลังฟ้าแล้วก็ตัวร้านนะครับเหลือหลังสีชมพู นะครับ เราสมมุติว่าเราเดินเข้ามาหน้าร้านนะครับผม FC เดี๋ยวดีเดย์ เดินตั้งแต่หน้าร้านเนาะ นะครับ ตอนนี้เรากำลังไปสั่งทำป้ายนะครับผม FC ป้ายร้าน นะครับเดี๋ยวเราจะมาติดตรงนี้กันเดี๋ยวเราคอยดูนะครับผมว่าป้ายจะเป็นออกมาเป็นรูปแบบไหนเนาะ นะครับอันนี้เป็นโซนหน้าร้านนะครับผม FC นะครับโซนทางด้านหน้าร้านเนาะ นะครับ เดี๋ยวเราจะอุบไปก่อนนะครับผมอันนี้ขออภัยด้วยเนาะนะครับผมที่ยังเปิดเผยไม่ได้ว่าเราจะขายอะไร นะครับ เข้ามาก็ หลังจากตัวร้านนะครับผมตัวร้านตัวนี้นะครับ ตัวร้านเราจะมีดาดฟ้าด้วยนะครับผม FC นะครับ นะครับผมไว้นั่งกินลมชมวิวเนาะนะครับเดินเข้ามาก็จะเป็นบ้านหลังสีฟ้านะครับผมเข้ามาจะเห็นบ้านหลังสีฟ้าก่อนเลย นะครับผม FC นะครับ นะครับผมเนี่ย นะครับผมแล้วก็ เดินเข้ามาอีกโซนหนึ่งก็จะเป็นบ้านหลังสีชมพูนะครับผมที่ออยรดน้ำต้นไม้อยู่ นะครับ ก็ สำหรับค่าเช่านะครับผม FC นะครับผมก็ วันละ500เนาะสำหรับหลังเล็กสีฟ้าสีชมพู หลังใหญ่ก็ 1,000 บาทนะครับผม FC นะครับ เดินเข้ามาด้านหลังเดี๋ยวเราจะมีบ้านมาลงอีกแต่ว่า เราดำเนินการอยู่เนาะ นะครับ แมน เดี๋ยวสมบูรณ์มัน จะสวยแล้วก็ดูดีกว่านี้นะครับผม FC นะครับ เดี๋ยวด้านหลังเป็นห้องน้ำเดี๋ยวเราจัด เดี๋ยวห้องน้ำมาก่อนนะครับผม เราค่อยมาดูกันนะครับผม FC ว่า มันจะมีอะไรที่สวยงามขึ้นมาอีกไหมนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยดูกันรอบเดี๋ยวงานมาก่อนเนาะนะครับผม FC นะครับ
บ่ได้เว้าแล้วปะหน้าค่ะบ่ได้เว้าดอก
อันนี้ก็เราเดินจากด้านหลังมา ตัวด้านหน้าร้านนะครับเดี๋ยวดีเจจะพาขึ้นไปดูนะครับผมด้านบนนะครับแต่ว่าดีเจยังไม่ได้เปิดไฟเราสั่งไฟมาอยู่นะครับผม FC เดี๋ยวเราจะติดไฟเนาะนะครับ อาจจะมีทำเป็นหลังคาโมเดิร์นนิดๆเนาะนะครับผมอันนี้ไว้เป็นอนาคตนะครับผม FC นะครับ อันนี้ก็เป็นมุมบนเนาะ นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพมุมบนนะครับผม ด้านบนเนาะนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ เอ้าเหมียวเหมียวก็มานะครับผมวันนี้เราก็มองจากมุมบนเนาะ นะครับผมด้านบนดาดฟ้า ของตัวร้านนะครับผม FC เราก็จะเห็น วิวที่สวยงามนะครับผม
ที่มาเหรอ ไป ป้าด่ากับใคร ไม่แค่เลยไม่เดียวอะ
ส่วนด้านล่าง ก็พี่หนูนานะครับผมพี่หนูนาพาไปดูช่องพี่หนูนาพาไปดูกับน้องมุกตาพาเพลินนะครับตระกูลพาเหมือนกันตัวนี้
ตาพาเพลินสมชื่อเลยซนมากเลย
<laughs>
คุณหลายๆเด้อเพิ่นอยู่ดาดฟ้าพุ่น เจ้าของเพิ่นอยู่ดาดฟ้า
พี่หนูนาขึ้นมาเรียนพี่ก็ได้
คุณยิ้มระยองจ้า
ขึ้นมาเรียนทั้งพี่ก้อนก็ได้
เด็กอยู่นี่ก้อนก็ได้ตี
แม่นขึ้นมาเรียนทั้งเรื่องพี่
โอ้คือไปเรียนทั้งเทิงก้อนบ่
ครับ
ฮอดชั่วโมงแล้วขึ้นไปแป๊บนึงเนาะ
ครับครับครับพี่พาย FC ขึ้นมาเบิ้งมุมสูง
เออไปเบิ่งมุมสูงเนาะโอเคฮอดชั่วโมงแล้ว
นะครับ
บ้านก่อน
ส่วนด้านนู้นนะครับผมก็จะเป็นที่นาลุงพลเนาะนะครับผมแล้วก็เป็นองค์พระปู่ปริจิตรนะครับผม FC นะครับ ก็ สวยงามเลยทีเดียวเนาะนะครับผม FC นะครับเริ่มมีอะไรสิ่งสวยๆงามๆให้เราได้ชมกันเรื่อยๆนะครับผม FC นะครับ
ปูญาติเทียมแล้วนะคะ ปูพรมญาติเทียมเนาะ นี่ปูพรมญาติเทียมค่ะสวยมากเลย มีใบก็ไม่เป็นไรนะคะ
เหลือไฟพี่เดี๋ยวสั่งไฟมาอยู่
เรือไฟ เออเนาะ
ครับ
โอ้น้องดีๆนะคะ ช่วยน้องมุกตาอันนี้ก็ปลอดภัยนะคะปลอดภัย ปลอดภัยเนาะ
ครับ
สำหรับทั้งผู้ใหญ่และเด็กนะคะสูง
เหมือนย่านะเหมือนย่าเลย
โอ้โนนรถเราจอดนู่นจอดคนแล้วนนนี่รถ
นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมดีเจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม FC ช่องมุกตาพาเพลินนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ชมคลิปในช่องมุกตาพาเพลินนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ